สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวเกม Biohazard หรือ Resident Evil ภาค หก กันนะครับ หลังจากที่ผมไปโพสต์ทิ้งไว้ในบอร์ดของ ไทย ไบโอฮาซาร์ด ดอท คอม นะครับ ผมที่ผมโพสต์ไปว่า เออเนี่ย กราฟิกภาคเนี้ย ภาคเนี้ยมันไม่ดีนะ เออ มันไม่ดี ก็ ก็มีคนมาเถียงหาว่าผมเนี่ย โม้มั่งอะไรมั่งนะครับ หาว่า โอ้ย กราฟิกภาคนี้เป็น เป็นอะไรอะเป็นกราฟิกที่ดีที่สุดแล้ว นั่น นั่น เอาเข้าไปนะครับ คือทีมพัฒนามันแตกต่างกันน่ะ แล้วจะให้กราฟิกไปเหมือนกันมันคงเป็นไปไม่ได้ ถูกไหมครับ ทีนี้ภาคใหม่ๆ เราก็ต้องการอะไรที่มันดีกว่าภาคเดิม แต่นานาจิตตังอะแต่ผมเป็นคนเล่นไง ใช่ไหมคุณก็เป็นคนเล่น ผมมองเห็นในสิ่งที่ คนทั่วโลกมองเห็น ซึ่งไม่ใช่แต่คนไทยอ่ะ ถูกไหมฮะ แล้วผมก็บอกเลยว่ากราฟิกภาคนี้มันเน่าจริง ก็มีคนมาโอ้โห มาถล่มผมใหญ่เลยนะ บอกว่าอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ห่วยแล้วจะเล่นทำไมล่ะครับ แคปคอมเขาก็บอกลดสเปคลง นั่น อะไรอ่ะ บอกผมว่าอะไรนะ มี มี มีคนนึงบอกว่า เป็นแฟน อาร์ อี จริงไม่น่าดูถูกนะครับ ไม่ได้เล่นจอ เอช ดี ละสิ เนี่ย คุณบอกว่าเป็นแฟน อาร์ อี ไม่น่าจะดู ไม่น่าจะดูถูกนะครับ แต่คุณดูถูกผมว่าผมไม่มี Full เอช ดี ขอโทษนะครับ ไอ้ที่กูเล่นอยู่เนี่ย จอ สี่สิบ นิ้วครับ Full เอช ดี ครับ ที่เห็นอยู่เนี่ย แอล ซี ดี สี่สิบ นิ้ว Full เอช ดี แล้วบอกผมไม่ใช่แฟน อาร์ อี ผมบอกให้เลยนะฮะ ผมเนี่ย มีทั้งนี้เลย ภาคอะไรเนี่ย ไหน ดูหน่อยสิ auto focus หน่อย เนี่ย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 ไอเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอภาคกากเนี่ย นะ นี่ภาคห้าผมก็มี นี่ภาคห้าผมก็มี แล้วจะมาบอกว่าผมไม่ใช่คนเล่นนี่คงไม่ใช่แล้วเอาแล้วไม่ใช่ แผ่นก็มีครับข้างในเนี่ย ไหม ผมก็เล่นไม่ใช่ผมไม่เล่น ไอ้ภาคนี้ผมก็มีแผ่นเนี่ย แต่ผมไม่อยากเล่นแล้วมันกาก คนไทยนี่ก็แปลกนะฮะ ทำเป็นรับไม่ได้กัน เราพูดกันจริงๆอ่ะว่ามัน มันใช้ไม่ได้ภาคหกกับภาค Raccoon Operator อะไรของมันเนี่ย นะไอ้บอกว่าไอ้จอที่เห็นนี่มัน Full เอช ดี สี่สิบ นิ้ว User อะไรเนี่ย เจ้านกน้อยเนี่ย โอเคครับ ถ้า port ลง พี ซี เขาบอก port ลง พี ซี ปรับสุดอาจจะสวยนะ ขอโทษนะที่คุณเห็นเนี่ยยิ่งกว่า พี ซี อีก เออ แล้วคนที่บอกอะไรเนี่ย วอนอะไรเนี่ย วอนแมนบอกว่าจำนวนสองโพสต์ แล้วไงอ่ะผมผมสมัครสองโพสต์แล้วผมโพสต์แล้วผมเนี่ยผมก็ประโชว์ว่าผมมีเล่นจริงๆนะครับผมไม่ได้มีเล่นขำๆเครื่องก็เพย์สาม จะบอกให้ว่า ผมไม่ได้โพสต์มาสมัครมาเพื่อถล่มอะไรหรอกแต่อะไรที่ว่าดีอ่ะเราก็สนับสนุนว่าดีใช่ไหม ภาคห้าเนี่ยแจ๋วเลยผมเอาเกมไปขายตลาดอ่ะผมเล่น Resident Evil ภาคห้าแม่งมีแต่คนดูคนชม นะครับ แล้วจะบอกว่าเนี่ยเล่นอะไรเนี่ย User no more ชิชาต้องการอะไรจากสังคมทำตัวอวดรู้เหมือนไม่ยอมแพ้ ผมไม่ได้ทำตัวอวดรู้แต่ผมก็มาพูดว่าเนี่ยมันไม่ดีจริงๆ ผมต้องการผมต้องการแสดงความคิดเห็นผมออกไปว่าเออมันไม่ดีนะนี่คือความรู้สึกของผมไงความรู้สึกคุณคุณอาจจะว่าดีก็ได้แต่เรามาดูกันเลยว่ามันดีหรือไม่ดี อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ว่ามันดีจริงอย่างที่พวกคุณว่ากันหรือเปล่าผมบอกเลยส่วนตัวผมไม่ผ่าน มาหงอยแน่มาว่าเราไม่เล่น Full เอช ดี ประสาท ของอะไรที่ว่ามันดีครับผมก็บอกว่ามันดีภาคห้าดีแต่ภาคอะไรเนี่ย Operator System อะไรเนี่ย Operator Raccoon เหรอ มันไม่ดีจริงๆอ่ะผมก็บอกว่าไม่ดีดิ เนี่ยโอเคเนี่ยฉากเริ่มต้นเนี่ยโอเคทำทำได้ดีทำได้หลอนอ่ะ แคมเปญเนี่ยก็เลือกรีออนไป เนี่ยไม่ต้องคิดกันมากครับสตาร์ทไปเลยจบ เนี่ยอ่ะ controller นี่โคตรงงเลย แต่ถ้าทำความเข้าใจกับมันดีๆนะครับจะรู้สึกว่ามันมันมันก็เล่นได้ไม่ใช่ว่าน่าเกลียด เนี่ย แล้วที่คุณบอกว่ากราฟิกเนี่ยเห็นไหมนี่ Full เอช ดี นะครับ
Bioorganic weapons,
ภาพแบบ แบบเน่าอ่ะ
global threat. The rest of the world.
คือเน่ากว่า อาร์ อี ห้า
We have to come to
แล้วกระทู้เก่าผมก็มีคนบอกว่าโอ้ยภาคนี้สวยกว่า อาร์ อี ห้า มาเถียงอีกนั่นหาว่าผมเป็นเกรียน
Responsible. We want to
ก็เนี่ยพิสูจน์กันจะๆเลยเนี่ยภาพก็โคตรหยาบเลยครับ คือทีมพัฒนาสู้ อาร์ อี ห้า ไม่ได้เลย ตัดตรงนี้ไปแล้วกัน เข้าโหมดการเล่นเลยดีกว่าจะได้ง่ายๆสบายๆผมบอกเลยว่า คือมันมนุษย์ที่ไหนมันจะวิ่งไปแล้วเอาปืนยิงไปคุณไปดูทหารตำรวจดิ เวลาเขายิงปืนน่ะ มันไม่มีหรอก เนี่ยอะ แล้วดูมุมกล้องนะครับมัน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 บีบจนเหมือนกับว่าเห็นไหมตัวเรามาครึ่งหนึ่งก็ครึ่งหนึ่งของจอไปละประมาณไม่ต้องครึ่งประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจอไปละ ถามว่ามันมันมันก็หลอนไหมมันก็หลอนหลอนนะฮะหลอนแต่ว่า เอ่อพูดถึง อะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันก็มันก็ส่วนใหญ่มันจะอึดอัดเลยอ่ะ เนี่ยเห็นไหม การ control นะครับ เมาส์อ่าไม่ใช่เมาส์อนาล็อกซ้ายนะฮะ ใช้วิ่งอนาล็อกขวาใช้หมุนจอนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ค่อยชอบ ไม่ไม่ประทับใจการลักษณะแบบนี้เลย เนี่ยมันผมว่าที่เขาด่ากันเพราะว่า controller นี่แหละ ภาพนี้ก็ไม่เท่าไหร่ แต่มันก็เน่าจริงๆอ่ะ พูดกันจริงก็คือเน่ามากอ่ะ เนี่ย
He said it was some sort of fog. If this thing spread in gas form,
เนี่ย คือมันค่อนข้างเวียนหัวครับ
anyone who breathed it in got infected.
อ่ะ ดันอนาล็อกขึ้นเป็นการดู
Everyone on campus.
ดูข้างบนเพดานนะครับ
Yeah.
ดันอนาล็อกลงก็คือดูการเอ่อ movement
Then why is it so quiet? I've got a bad feeling about this.
ดูพื้นข้าง ล่าง การยิงปืนนะฮะ เนี่ย คุณจะต้องเล็งก่อน แล้วเสร็จแล้วคุณจะต้องดันอนาล็อก แล้วคุณถึงจะยิงได้ เนี่ย มัน มันแบบ มัน มันค่อนข้างที่จะ มันยังไงอะ มันไม่ใช่อ่ะ ผมว่ามันไม่ใช่อ่ะ ถ้าคุณจะไปเล่นเกมอย่างนี้นะครับ Resident Evil นะ เกมตลาดนี่เยอะแยะ ลักษณะเนี่ย แล้วทำออกมาได้โคตรทุเรศอ่ะ เนี่ย มุมกล้องแบบอึดอัดนะครับ อึดอัดจริงๆนะ ใครที่ว่าผมไม่มีเล่นหรือผมโม้หรือผมเกรียนมาเรียกร้องความสนใจไม่ใช่ นี่คือเรามาบอกความรู้สึกที่เราที่เราได้เล่นน่ะ เอาแค่บังคับนี่ก็ก็ไม่ผ่านแล้วอะครับ ไม่ต้องคิดอะไรกันมากอะ เห็นไหม เนี่ย อนาล็อกเนี่ย คือมันมันก็ไม่ผ่านจริงๆอะ ผมผมก็ชอบ อาร์ อี นะ ผมเล่นมามาทุกภาคเลย ผมรู้สึกว่าภาคนี้มันเป็นอะไรที่แบบไม่ใช่อะครับ คือคือมันมีปัญหามาโดยตลอดอะเกี่ยวกับภาคนี้ตั้งแต่ demo ละ เนี่ยเนี่ย demo เนี่ยที่ผมเล่นอยู่เนี่ยนะ เนี่ยการบังคับอะไรเงี้ย อ่ะดูดิ เนี่ยอ่ะ แม่งต้องเอาให้ตรงก่อนอะไม่มันมันไม่ใช่อ่ะ แล้วแบบ โอ้โห อย่างเงี้ยคนเดินยิงปืนอย่างเงี้ยธรรมชาติของคนเราอ่ะมันทำไม่ได้หรอกครับ จริงๆถ้าคนเคยยิงปืนมานะคนเรียนรอดอหรือคน อยู่ยิงปืนนะ คุณทำไม่ได้หรอกคุณจะวิ่งไปยิงไปแล้วจะให้เป้ามันแม่นน่ะ ก็สรุปง่ายๆครับผมว่าเกมนี้สำหรับผมก็ไม่ผ่านเพราะฉะนั้น ก็ bye bye ไปรอ re6 กันดีกว่าเอ้ยไม่ใช่ re6 re เจ็ด กันดีกว่า ปิดละโอเคขอบคุณครับ